สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละ และท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับรายการเสียงตามสายประจำวันพุธที่ 1 พฤศจิกายน 2566 รายการที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้มาฝากทุกท่านนะครับ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการงานประชาสัมพันธ์สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ รายการเสียงตามสายออกอากาศผ่านทางหอกระจายข่าวไร้สาย เป็นประจำทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ เวลาประมาณ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ และยังสามารถติดตามรับฟังย้อนหลังได้ผ่านทางช่องทาง YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ วันนี้อยู่กับกระผมนายวิกันทากาศ นักประชาสัมพันธ์ พิธีกรผู้ดำเนินรายการครับ
และดิฉัน นางสาวพิญญพัฒน์จองคำ คนงาน ผู้ดำเนินรายการร่วมในวันนี้ค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงแรกของวันนี้นะครับ กับช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ สำนักปลัด จัดการประชุมพิจารณาและแก้ไขแนวเขตหรือเปลี่ยนแปลงแนวเขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับพื้นที่ เมื่อวันอังคารที่ 31 ตุลาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ โดยมีนายพิสิทธิ์ แม่หละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ พร้อมด้วยพนักงานข้าราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวครับ เมื่อวันอังคารที่ 31 ตุลาคม เวลา 12:30 น.งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้นำรถบรรทุกน้ำอเนกประสงค์ ออกปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนการฝึกซ้อมดับเพลิง ภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวบ้านแม่หละครับ วันพุธที่ 1 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้นำรถบรรทุกน้ำอเนกประสงค์ออกปฏิบัติหน้าที่ทำความสะอาดบริเวณวัดแม่หละ พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องประชาชนหมู่ 1 ตำบลแม่หละครับ
ช่วงต่อไปเป็นช่วงกิจกรรมฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ในวันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายนนี้ ขอเชิญพี่น้องชาวตากและนักท่องเที่ยว มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำของเราในงาน เปิดไฟสะพานแห่งรักต้อนรับลมหนาว ณ สะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี หนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดตาก และพบกันกับบรรยากาศอบอุ่นย้อนยุค ย้อนวันวานไปพร้อมๆกัน ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ รายละเอียดและกิจกรรมต่างๆมีดังนี้ 1. ฟังเพลงเพราะสบายๆ 2. ชมของดีเมืองตาก 3. การแสดงต่างๆมากมาย 4. แจกฟรีหนังสือท่องเที่ยว หนังสือแนะนำร้านอาหาร 5. เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศแฟชั่นสไตล์ย้อนยุคค่ะ
ช่วงสาระน่ารู้ ระวังเป็นแพะถูกหลอกให้กดเงินจากบัญชีม้า เตือนภัยประชาชนที่ไปทำธุรกรรมการเงินต่างๆ ที่ธนาคารหรือตู้ ATM ทั้งหลาย หากเจอคนแปลกหน้าขอความช่วยเหลือให้กดเงินให้ โปรดระวังให้ดีนะครับ เพราะนั่นอาจเป็นมิจฉาชีพผู้ครอบครองบัญชีม้า โดยหวังให้มีแพะมาช่วยกดเงินจากบัญชีม้าที่เขามี และกลายเป็นผู้รับผิดแทนโดยขั้นตอนการหลอกลวงมีดังนี้ครับ แก๊งบัญชีม้าจะยืนอยู่ที่ตู้ ATM มิจฉาชีพจะยื่นบัตร ATM ให้เหยื่อช่วยกดเงินให้โดยอ้างว่ากดไม่เป็น เมื่อเหยื่อเข้าไปกด กล้องจะจับหน้าเหยื่อว่าเป็นคนกดเงินจากบัญชีม้า เมื่อมิจฉาชีพได้เงินก็จะเดินจากเราไป เวลาผ่านไปไม่ถึงอาทิตย์ เหยื่อถูกออกหมายเรียกในฐานะคนกดเงินของบัญชีม้านะครับ ยังไงก็ตามฝากพี่น้องประชาชนชาวตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่าน เฝ้าระวังภัยรูปแบบนี้ด้วยนะครับ และขอบคุณแหล่งที่มาของข่าว สืบนครบาล IDMB
ครม.ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์91 และ 95 ลงลิตรละ 1 บาท ร่วม 3 เดือน เริ่ม 7 พฤศจิกายนนี้ ในวันที่ 31 ตุลาคม 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายพีรพันธ์ สารีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่า ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้เสนอเรื่องการปรับลดราคาน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ให้คณะรัฐมนตรีรับทราบแนวทาง ซึ่งจะต้องได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการคลังในเรื่องการปรับลดภาษีสรรพสามิตซึ่งแต่เดิม กระทรวงพลังงานได้เสนอแนวทางการปรับลดราคาน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเสนอว่าจะปรับลดราคาน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์91 ลง 2 บาท 50 สตางค์ต่อลิตร แต่หลังจากที่ได้ไปทำงานเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้รับทราบจากกระทรวงการคลังว่าภาษีสรรพสามิตไม่ได้แบ่งแยกสำหรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 กับน้ำมันแก๊สโซฮอล์91 โดยเป็นอัตราเดียวกัน ถ้าลดราคาก็ต้องลดหมดไม่แยก ซึ่งกระทรวงการคลังเห็นว่าไม่สามารถที่จะปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตลง 2.50 บาทต่อลิตรสำหรับน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ทุกประเภทได้ จึงได้หาทางออกร่วมกัน ฉะนั้นจึงได้เสนอการปรับอัตราภาษีสรรพสามิตสำหรับน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ทั้ง 91 และ 95 ลงในอัตราละ 1 บาทต่อลิตรเท่ากัน ซึ่งในส่วนของน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 ทางการกระทรวงพลังงานโดยกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงจะได้ไปบริหารจัดการเพิ่มอีก 1.50 บาทต่อลิตร ให้เป็น 2.50 บาทต่อลิตรตามที่ได้เสนอไว้ ฉะนั้นส่วนที่ได้เพิ่มเติมมาคือแก๊สโซฮอล์ 95 ทั้งนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโดยกระทรวงการคลังเสนอว่าให้กระทรวงพลังงานไปบริหารจัดการเรื่องกองทุนน้ำมันต่อไป ซึ่งตนจะรับดำเนินการในส่วนที่ทำให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด การลดราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์ที่เสนอไปเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2566 นั้น มีผลตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 เป็นต้นไป รวมเวลา 3 เดือน สำหรับการเริ่มลดราคาน้ำมันตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายน เป็นต้นไปนั้น เพื่อให้ผู้ค้าน้ำมันได้มีเวลาในการปรับสต็อกน้ำมันด้วย ทั้งนี้ในส่วนของแก๊สโซฮอล์ 91 ที่กระทรวงพลังงานโดยกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ต้องไปบริหารจัดการเพิ่มอีก 1.50 บาทต่อลิตรนั้น จะพยายามทำให้ทันในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ นายพีรพันธ์กล่าว ที่มารัฐบาลไทยค่ะ
นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี กำหนด 12 แนวทางปราบปรามยาเสพติด ยึดผู้เสพเป็นผู้ป่วย ผู้ค้าต้องถูกลงโทษและยึดทรัพย์ นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ครั้งที่ 3/2566 โดยได้ประกาศนโยบายลดปัญหายาเสพติดภายในระยะเวลา 1 ปี โดยกำหนดหลักยึดผู้เสพเป็นผู้ป่วย ผู้ค้าต้องถูกลงโทษและยึดทรัพย์ ผู้ป่วยต้องช่วยให้ถึงการพัฒนาช่วยเหลืออาชีพ พร้อมกำหนด 12 แนวทางการทำงานเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จดังนี้นะครับ 1. ยึดเป้าหมายร่วมกัน คือ ลดความเดือดร้อนของประชาชน 2. แก้ไขปัญหาความรุนแรงด้านจิตเวช 3. สร้างความเข้าใจปฏิบัติการลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดระยะเร่งด่วนภายใน 1 ปี 4. ให้ทุกหน่วยที่ได้รับงบประมาณด้านยาเสพติดปรับจัดสรรงบประมาณให้กับการปฏิบัติการเร่งด่วนนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 5. ให้จังหวัดเป็น CEO จัดการแก้ปัญหาตัวเองขอให้แต่ละจังหวัดดำเนินการในเรื่องนี้อย่างจริงจังวัดผลได้ 6. การขยายการมีส่วนร่วมของชุมชน 7. ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดให้มากขึ้น เพราะเป็นกฎหมายที่ปรับฐานคิดของการแก้ไขปัญหายาเสพติดใหม่ ยึดผู้เสพเป็นผู้ป่วย ผู้ค้าต้องถูกลงโทษและยึดทรัพย์ 8. วางระบบรายงานติดตามเชิงรุก สามารถเห็นความคืบหน้า การขับเคลื่อนงาน ปัญหาอุปสรรค และการแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที โดยในส่วนกลางให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดรับผิดชอบเรื่องนี้ และเป็นศูนย์กลางในการบูรณาการฐานข้อมูลยาเสพติดแห่งชาติ 9. การสรุปองค์ความรู้ใหม่ๆให้เป็น Best Practice เชื่อว่าการลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดจะสร้างนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหายาเสพติด 10. ขอให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งรัดการออกอนุบัญญัติรองรับประมวลกฎหมายยาเสพติดที่ยังคงค้างอยู่ให้แล้วเสร็จโดยเร็ว 11 ขอให้เร่งรัดดำเนินงานตามข้อสั่งการเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2566 และรายงานผลอย่างต่อเนื่อง 12 สนับสนุนค่าตอบแทนเงินสินบนรางวัลคดียาเสพติดให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน ทั้งนี้นายกห่วงใยผู้ที่ติดยาเสพติดว่า นอกจากพวกเขาจะได้รับการดูแลและคืนสู่สังคมอย่างปลอดภัยแล้ว ต้องหางานหาอาชีพให้ผู้นั้น เพื่อกลับเข้าสู่สังคมครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์ ไม่กลับไปหาสิ่งเสพติดอีกด้วย โดยหลังจากการประชุมนายกได้โพสต์ Facebook ถึงเรื่องปัญหาการแก้ไขยาเสพติดว่า การประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดครั้งแรกของรัฐบาลชุดนี้ ผมหวังว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจะเป็นกลไกในการลดปัญหายาเสพติดครับ เพราะถือเป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล โดยผมตั้งเป้าลดปัญหายาเสพติดให้ได้อย่างมีนัยยะภายในระยะเวลา 1 ปี ผมจึงได้ให้แนวทางการทำงานกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ดังนี้ 1. ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องจะต้องผนึกกำลังร่วมกันจริงๆ ไม่แยกกันทำ ยึดเป้าหมายสูงสุดร่วมกันคือลดความเดือดร้อนของประชาชนที่เกิดจากยาเสพติดให้ได้ 2. มาตรการเปลี่ยนผู้เสพให้เป็นผู้ป่วย เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน แก้ไขปัญหาความรุนแรงด้านจิตเวชที่เกิดขึ้นจากยาเสพติด สร้างแรงจูงใจในการเข้าบำบัด เตรียมพร้อม ขั้นตอนและทรัพยากรในการบำบัดให้เพียงพอ ทั่วถึง และมีประสิทธิภาพ 3. ใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างจริงจัง ตัดวงจรการค้ายาเสพติด ควบคุมการลักลอบนำเข้า ยึดทรัพย์ผู้ค้ำ จัดการที่ต้นตอ ค้นหารอยต่อชายแดน และปราบปราม เพื่อตัดช่องทางการนำเข้ายาเสพติด พร้อมกับเจรจาการทูตกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อสร้างความร่วมมือในการลดการลักลอบนำเข้า 4. จัดการปัญหายาเสพติดด้วยกลไกระดับจังหวัด โดยขอให้จังหวัดเป็นผู้นำ เป็นเสมือน CEO จัดการแก้ไขปัญหาตัวเองเป็นหลัก ผมขอให้ดำเนินการแบบวัดผลได้เป็นรูปธรรม และ 5. ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดให้มากขึ้น เพราะเป็นกฎหมายที่ปรับฐานคิดของการแก้ไขปัญหายาเสพติดใหม่ เร่งจัดทำประมวลกฎหมายให้เรียบร้อย เร่งสื่อสารกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพครับ
ท่านสามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ที่เว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ www.mela.go.th หรือทางเพจ Facebook อบต.แม่หละ และสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 055-030-579 หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ สารบัญ_ตาก@mela.go.th ค่ะ
สำหรับวันนี้การประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย ศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ได้อีกครั้งกับศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้ ให้ชาวตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังได้รับทราบกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผู้บริหารนำทีมโดยนายพิสิทธิ์แม่ละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังครับ สวัสดีครับ